สวัสดีจ้า มื้อนี้ย่ายูนก็ได้แกงผักขี้เหล็กจ้ะพี่น้อง กับทอดเนื้อคือเก่าตามเดิมล่ะพี่น้อง เอาตักไว้แล้วจั่งมาคิดพ้อโทรศัพท์พี่น้องเอ้ย <laughs> แกงขี้เหล็ก แกงกะทิจ้ะ แกงกะทิผักขี้เหล็ก กินง่ายๆ บ้านเฮานี่แหละ ข้าวก็ตักใส่อันนี้ไว้แล้วดิพี่น้อง <laughs> โอ้ ปลาทูก็ต้องเอาก้างออกไว้เรียบร้อย อันนี้ย่ายูน ข้าวตามเดิมค่ะพี่น้อง ข้าวอยู่เถียงนาตามเดิม แกงขี้เหล็ก แกงกะทิจ้ะพี่น้อง บ่ได้ตักออกหลายดอก เพราะว่าย่ายูนกินฮ้อนแฮงบ่ได้ ตักออกหลายมันนานเย็น ข้าวก็ตักใส่ถ้วยเด้อมื้อนี้ จักถ้วยจักจานอยู่ใกล้มือเอาตักใส่ตัวนั้นล่ะ บ่ได้เลือกจานเลือกถ้วยละ ว่าแต่ล้างสะอาดแล้ว ข้าวเจ้ามื้อนี้หุงก็คือจั่งใส่น้ำหน่อยบ่ เป็นคือจั่งแข็งๆ ข้าวเจ้าก็ได้ จ้าบ่ถืกจักมื้อแต่ละมื้อแต่ละวัน แกงขี้เหล็กราดข้าวเจ้าเด้อพี่น้อง มา มาแซ่บๆ นำกันเด้อพี่น้องเอ้ย แต่ละมื้อแต่ละวันมา ตื่นขึ้นก็ต้องเฮ็ดกินเฮ็ดอยากเนาะพี่น้อง บักพริกคืออันนั้นแท้ แซ่บอยู่พี่น้อง แกงกะทิ แกงผักขี้เหล็กใส่กะทิ บ่ได้ใส่หนัง เบิ่งย่ายูน เด็กอนุบาล คันกินปลาทูก็ต้องเอาก้างออกเรียบร้อยซะก่อน จั่งกินได้พี่น้อง แกะก้างออกดีๆ จั่งมากิน เนี่ย มื้อนี้คือทอดเนื้อกรอบแท้วะ มื้อนั้นทอดบ่กรอบปานนี้ ยำกรอบๆ เลยพี่น้อง ส่ำนี้ก่อนเนาะจ้าพี่น้อง สวัสดีค่ะ ที่เก่าเวลาเดิมนี่แหละ <laughs>